จะกินยำให้มันฉ่ำใจ วันนี้ไม่สั่งยำมาจากร้านยำไทยปลาร้าคุณนายค่ะ น้ำยำปลาร้าของเขาปรุงสุกกลิ่นไม่แรงเกินไป แล้วก็ใช้มะนาวแท้ อันนี้เป็นยำเส้นเล็กคอหมูย่างนัว ว้าว เนื้อซูวีย่าง ยำแซลมอน ยำไหลบัวกุ้งสด อยากกินมาก ยำวุ้นเส้นโบราณ มีถั่วลิสงกับหมูสับ อ้อ มีไหลบัวด้วย อันนี้น่ากินมาก ข้าวผัดคลุกฝุ่น คอหมูคลุกฝุ่น มีน้ำจิ้มแจ่วมาให้ด้วย อยากกินไหลบัว อืม กุ้งสด เส้นเล็กคอหมูย่าง รสแซ่บจัดจ้าน อร่อยเลย อืม คอหมูคลุกฝุ่นอร่อยมาก อืม จานนี้อร่อยมาก เพื่อนๆไปสั่งได้เลยนะคะ ร้านยำไทยปลาร้าคุณนาย เขาส่ง Delivery ในหลายแอปเลยนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่ง หน้าร้านอยู่แถวสุทธิสาร อร่อยค่ะ
อร่อย